สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็มาเจอกับแม่น้องเกศินีเช่นเดิมค่ะอาหารง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีนะคะวันนี้จะมาแนะนำเมนูเกี๊ยวกรุบกรอบหอมอร่อยและไม่อมน้ำมันของเราก็คือวันนี้เมนูถั่ววันนี้ถั่วของเราก็จะมีถั่วลิสงเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะถั่วลิสงล้างน้ำให้สะอาดและผึ่งให้แห้งแบบนี้เลยค่ะอันนี้คุณแม่ล้างน้ำผึ่งให้แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะนี่วัตถุดิบของเราก็จะมีแบบนี้มีถั่วแล้วแต่ถ้าท่านผู้ชมต้องการทำเยอะใช่ไหมคะก็ทำหมดถุงเลยอันนี้คุณแม่ทำแค่ครึ่งถุงนะคะซื้อมานะคะถั่วไร่ทิพย์นะคะก็ซื้อมาประมาณนั้นทำแค่ครึ่งเดียวแล้วหลังจากนั้นก็จะมีนี่เลยค่ะ แป้งกรอบ ค่ะแป้งกรอบของเราอีกหนึ่งอย่างนะคะวัตถุดิบต่อไปอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยค่ะอันนี้เป็นผงของมาม่านะคะเป็นผงมาม่าหรือว่าผงไวไวหรือว่าที่บ้านมีผงปาปริก้าอะไรก็แล้วแต่ ก็เทมาใส่ถ้วยไว้แล้วเดี๋ยวเราจะนำมาผสมอย่างไรเดี๋ยวคุณแม่จะแนะนำอีกครั้งหนึ่งตอนที่จะลงมือทำใช่ไหมคะ แต่ว่ามีอีกอย่างก็คือนี่มีไข่นะคะโปรตีนของเราก็คือนี่เลยเพิ่มพลังงานไข่นะถั่วก็มีโปรตีนนะคะมีแป้งนะคะแล้วก็มีผงอันนี้คุณแม่ใช้ผงของ รู้สึกจะเป็นผงไวๆนะ ผงไวๆอันนี้เป็นผงของไวๆนะรสหมูสับนะคะรสหมูสับเราก็จะเอามาคลุกเคล้าให้ได้รสชาติตามต้องการของเราแล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบรสอะไร ชอบรสอะไร อาจจะเป็นชอบรสปาปริก้าหรือว่าชอบรสอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการอันนี้คุณแม่ก็มีผง ของไวๆอยู่คุณแม่ก็ฉีกแล้วก็เทใส่แบบนี้แนะนำเมนูง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีแล้วก็เป็นอาหารเคี้ยวเล่นหรือว่ากินกับข้าวต้มหรือว่าจะกินกับข้าวสวยก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ ต้องการเลยค่ะอันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะอันนี้เป็น ขั้นตอนแนะนำนะคะขั้นตอนแนะนำวัตถุดิบของเราเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ เมื่อกี้นี้คุณแม่ได้แนะนำวัตถุดิบของเราว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมคะหลังจากนั้นคุณแม่ก็เลยพาออกมาครัวข้างนอกมาชมครัวข้างนอกก่อนเดี๋ยวขออนุญาตยก กระทะก่อน ร้อนเกินวันนี้เราพาท่านผู้ชมออกมานอกบรรยากาศมาครัวข้างนอกบ้าน นะคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเรามีไข่หนึ่งฟองใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะตอกลงไปคลุกเคล้ากับ เม็ดถั่วของเราค่ะท่านผู้ชมค่ะ เจาะ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้น เราก็มาคลุกเคล้าถั่วแบบนี้ค่ะใส่คลุกเคล้าถั่ว คลุกเคล้าให้ทั่วนะคะท่านผู้ชม ถั่วลิสงของเราคลุกเคล้าให้ทั่ว ไข่อันนี้ปริดูต้องท่านผู้ชมต้องดูปริมาณก่อนนะคะ ว่าถั่วของเรามากน้อยเท่าไหน อันนี้คุณแม่ถั่ว ก็คือไม่ได้เยอะมากแค่เทลงมาส่วนเดียวเองนะคะ ก็เลยใช้ไข่แค่1ฟอง แต่ถ้าท่านผู้ชมใช้ถั่วลิสงทั้งถุงเลยก็ต้องใช้เพิ่มปริมาณไข่นะคะ เพิ่มปริมาณไข่ นะคะ เพิ่มปริมาณไข่ให้มากกว่านี้ ไม่งั้นมันก็จะไม่ทั่วถั่วของเรานะคะ ก็คลุกเคล้าประมาณหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะ มาเท ใส่ แป๊บหนึ่งค่ะ หลังที่เมื่อกี้บอกว่าเอาไข่เทลงไปคลุกเคล้ากับถั่วเสร็จแล้วเราก็เอามาเทใส่ เป็นเหมือนกระชอนหรือว่าเป็นเหมือนอะไรก็ได้ค่ะร่อนแบบนี้ค่ะ ค่ะ ประมาณ ก็ เอา ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนทำถั่ว ครั้งแรกก็คลุกถั่วเสร็จแล้วเราก็เอามา ร่อนให้ไข่มัน อะไรอะไข่มันสะเด็ด ให้มัน ไข่นั่นลงไปทำประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เราคลุกถั่ว เอาไข่ไปคลุกถั่วเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เทใส่กระชอนรูห่างๆนะคะ หลังจากนั้นอันนี้ค่ะผงปาปริก้าหรือผงอะไรก็ได้หรือผงมาม่า อันนี้คุณแม่ก็ใช้ผงของมาม่าหรือไวๆอะไรก็ได้ แล้วแต่ที่ท่านผู้ชมสะดวกแล้วก็มีนะคะ เพราะว่าง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีนะคะ ก็อร่อยได้นะคะ เราก็ใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็มา ราดลงไปที่ถั่วค่ะ ราดลงไปที่ถั่วนะคะ เทลงไปคลุกเคล้าถั่วนะคะ ท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะทำให้ดูนี่ประมาณนี้นะคะ ก็คลุกเคล้าถั่วของเรา ค่ะคลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ ท่านผู้ชมค่ะเอา ผงปาปริก้าหรือว่าผงมาม่าของเรา ถ้าผงปาปริก้าหรือว่าผงปรุงรสของเราอะไรที่เราไม่มีถ้าท่านผู้ชมก็ถ้าไม่มีผงอะไรเลย ก็ใช้ผง รสดีก็ได้ค่ะ ก็เอามาคลุกเคล้าเม็ดถั่วเราให้ทั่วนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ประมาณนี้คลุกไป ให้ทั่วประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นที่เราคลุกเครื่องปรุง จะเป็นผงปาปริก้าหรือว่าผงมาม่าอะไรที่ท่านผู้ชมมีแล้วใช่ไหมคะพอคลุกได้ทั่วเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคะท่าน ผู้ชมคะเราก็ใช้แป้งกรอบอะค่ะโรยลงไปค่ะคลุกเคล้าให้ทั่วนะคะเทลงไปแล้วเราก็เอาช้อนนะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะคลุกเคล้าแบบนี้นะคะให้ทั่ว ให้ทั่วเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ หาอะไรรองไว้นะคะ ประมาณนี้คลุกเคล้าให้ทั่ว ประมาณนี้นะคะคลุกให้ทั่วเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เมื่อเราคลุกเคล้าแป้งแล้วก็คลุกเคล้าผงปรุงรสของเราเรียบร้อยแล้วแล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบรสอะไรอย่างที่บอกไปแล้วนะคะหลังจากนั้น เราก็เอามาทอดด้วยไฟอ่อนนะคะทอดด้วยไฟประมาณไฟอ่อนนะคะประมาณ 7-8 นาทีแล้วก็เอาขึ้นพักไว้ให้เย็นค่ะ คุณแม่จะ ทอดไฟอ่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวคุณแม่พามาครัวด้านนอกนะคะอันนี้ครัวนอกบ้าน ครัวข้างนอก ก็ ค่อยๆคลุกเคล้าค่ะ ประมาณ 7-8 นาทีนะคะด้วยไฟ ค่อนข้างอ่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะประมาณทอดไปไฟอ่อนนะคะ 7-8 นาทีนะคะ เมื่อเรานำไปทอดนะคะคลุกเคล้าไข่แล้วก็ผงปรุงรสของเราแล้วแต่รสอะไรอย่างที่แม่ได้บอกไปตั้งแต่ข้างต้นนะคะท่านผู้ชม เราก็เอาไปทอดประมาณ 7-8 นาทีนะคะหลังจากนั้นเราก็ต้องเอาขึ้นมาพักแบบนี้ไว้เดี๋ยวเราจะพักประมาณพักหนึ่งให้มันเย็นก่อนแล้วเราก็เอาไปทอดไฟแรงอีกประมาณ 20 นาทีแล้วก็เอาขึ้นมารับประทานได้ค่ะ หลังจากที่คุณแม่บอกไปว่าคลุกเคล้าถั่วเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไป ทอดน้ำมันนะคะทอดน้ำมันไฟอ่อนมากเลยไฟอ่อนๆประมาณ 7-8 นาทีหลังจากนั้นเอามาพักให้เย็นนะคะแล้วเราก็เอาไปพักแล้วเราก็เอาไปลงน้ำมันทอดอีกประมาณ 20 นาทีนะคะหลังจากนั้นก็เอาขึ้นมานะคะก็จะได้ถั่วในรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะคุณแม่อยากจะแนะนำเมนูนี้เลยค่ะทอดถั่วอย่างไรให้กรุบกรอบแล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็ไม่อมน้ำมันค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามน้องเกศินีและคุณแม่เกศินีด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ